เมื่อวานนี้ มีภาพปรากฏว่า มีอีเด็กเวรคนหนึ่ง ขับรถไล่ขบวน โดยการบีบแตร
โอ้โหนายตำรวจหูดำยังออกมาบอกเลยบอกเป็นพวกไอเด็กเวรว่าอย่างนั้น นะไม่รู้ว่าเวรเช้าหรือเวรบ่าย นะเออนะเนี่ยครับขนาดท่านหนึ่งออกมาบอกเลยนะตำรวจพลตำรวจหูดำเนี่ยนะ เออพลตำรวจผู้โด่งดังเนี่ยนะยังรับไม่ได้กับไอพฤติกรรมเด็กเหล่านี้ นะครับจะมาไอไอเนี่ยมันคือต้องใจตั้งใจมาป่วนขบวนเสด็จ นะ เออตั้งใจโดยเฉพาะเลยไอ้มีเลนนึงให้ไปก็ไม่ไปจะมา อ่ามาป่วนแล้วก็มาถ่ายคลิปนะ เออ นะครับมาถ่ายคลิปยั่วยุตำรวจนะ เออเนี่ย ชาดาเขายังบอกเลยบอกถ้ามีอีกผมไม่ปล่อยแน่แหมไม่น่าจะปล่อยแล้วแหละนะ ไม่น่าจะปล่อยตั้งถึงคราวหน้าแหละมีคราวนี้ก็น่าจะอันนี้แล้วแหละก็เห็นว่าจะยื่นไปไปถอนไปถอนประกันแล้วนี่นะสปปส นะครับก็ไปถอนประกันเรียบร้อย ก็เตรียมเข้าสังเตนะ เออไอ้พวกไอ้พวกด้อมส้มก็เทกันหมดบอกโอ๊ยไม่น่าไปทำอย่างนั้นเลยโอ๊ย <laughs> ขนาดไอ้พวกส้มขนาดไอ้พิธายังไม่เอาเลย ไอ้พิธามันยังบอกอะไรบอกอ๋อไม่ผมไม่ได้ดูแลนะ ป้าอยุธยาจะไปยื่นแล้วเนี่ย จะไปยื่นไอ้พิธารับผิดชอบเนี่ยพิธามันยังบอกไม่รับผิดชอบเลยเงียบกิ๊บใบกินอยู่เนี่ย นะ ตกลงพิธามันจะดูแลไม่ดูแลกันแน่นะ ฮะ นะสุดท้ายพวกไอ้พวกไอ้พวกไอ้นี่ก็เห็นไหมพออะไรอันนี้ก็ ถอยหนีถอยห่างกันหมด นะครับเออแต่มันก็ยังไม่เข็ดนะมันก็ยังแบบ ป่วนขบวนแต่คนพวกนี้นะ มันมันต้องการที่จะให้เกิดความขัดแย้งครับเป็นเรื่องว่านะมันต้องการที่จะให้คนไทยเนี่ยห้ำหั่น กันเอง นะ มันต้องการที่จะยั่วกวนกวนส้นเท้าวางง่ายๆให้ให้คนรักสถาบันเนี่ยโมโหนะ เออ นะครับแล้วมันจะได้แบบว่าเกิดการปะทะระหว่างคนไทยด้วยกันเอง นะยิ่งยิ่งโกรธแค้นยิ่งอะไรมันก็ยิ่งแบบนี้ นะครับ คนไทยก็ยิ่งห้ำหั่นกันเองระหว่างคนล้มเจ้ากับคนไม่ล้มเจ้านึกออกไหม มันก็เป็นการยั่วยุปลุกระดมอ่ะ นะครับไอ้พวกล้มเจ้าก็โอ้โพสต์สนับสนุนกันใหญ่นะเออคนรักสถาบันก็เกิดอาการโมโหไม่ยอมนะ เนี่ยนะ เออ นะครับมันต้องการความแตกแยกให้สังคมไทยนะมันต้องการให้คนไทยเนี่ยนะห้ำหั่นกันเอง นะ เออ โอ้ นะบางจองกฐินจองอะไรกันอีกต่างหากนะเออ นะ เนี่ยเราเราต้องต้องมีสติยั้งคิดนะเพราะว่าอาจจะเป็นเหยื่อของคนพวกนี้ได้นะครับเพราะคนพวกนี้นะต้องการที่จะยั่วยุยั่วโมโห อืมพอเดี๋ยวไป จับมันไปอะไรมันเดี๋ยวมันก็อันนี้นะครับหาว่าโดนรังแกอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ นะเดี๋ยวพอถ้าตำรวจไปจับไปอะไรก็โอ้โดนรังแกนะกฎหมายไม่ยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ นี่ครับคือคือนี่คือแผนของพวกมัน นะเออ ด้อมส้มก็ไม่สนใจด้อมส้มก็เทเอาเทเอา นะขนาดด้อมส้มยังเทคิดดูสิ เออ นะครับ พฤติกรรมพวกมันเนี่ยนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นด้อมส้มเทียม <laughs> พอทำอะไรผิดปั๊บด้อมส้มบอกอ๋อไม่เห็นด้วยเลย ทำอย่างนั้นไม่เห็นแต่จริงๆแล้วคือพวกเดียวกันไง ใช่ไหม เออ ไม่เห็นด้วยอะแต่ว่าก็สนับสนุนอะก็ไม่ไปเห็นไรก็สนับสนุนพวกเดียวกันไม่เป็นไรหรอก นะแต่พอสังคมทัวร์ลงปั๊บอ๋อไม่เห็นด้วยเลย นี่พวกด้อมส้มเป็นอย่างนี้ นะเป็นส้มเทียมมาแล้ว เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ